ผิวแพ้แก้ถูกจุด Doctor Nan สวัสดีค่ะ 5 สิ่งที่คนผิวแพ้ไม่ควรทำข้อที่1นะคะ จับสัมผัสหน้าบ่อยๆชอบจับชอบแคะชอบเกาอะค่ะไม่ควรทำเลยนะคะเพราะจะยิ่งทำให้ผิวหนังเราอักเสบแล้วก็แพ้ง่ายด้วยค่ะข้อที่2ชอบล้างหน้าด้วยเม็ดสครับหรือเม็ดบีดต่างๆนะคะการขัดหน้าบ่อยๆหรือว่าการขัดหน้าเป็นประจำทุกๆวันตอนกระบวนการล้างหน้านะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายไม่ควรที่จะทำในช่วงที่ผิวหนังเรากำลังอักเสบอยู่นะคะถ้าอยากทำหมอว่าเดือนละครั้งก็พอแล้วค่ะข้อที่3ล้างหน้าด้วยน้ำร้อน น้ำร้อนจริงๆไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่เราจะนำมาล้างหน้าเลยนะคะเพราะว่ายิ่งถ้าเราล้างหน้าด้วยน้ำร้อนนะคะจะทำให้ผิวเราแห้งการที่ผิวเราแห้งก็จะทำให้ผิวเราแพ้ง่ายนะคะข้อที่4ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าต้องอย่าลืมนะคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาที่เราออกจากบ้านนะคะเราจะต้องทาครีมกันแดดแล้วก็ต้องทาครีมหลายๆตัวซึ่งมันจะมีการอุดตันรูขุมขนแล้วก็เคลือบผิวเราอยู่การล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเนี่ยไม่สามารถที่จะล้างครีมกันแดดออกได้หมดนะคะนั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเป็นสิวอุดตันแล้วก็ทำให้ผิวหนังเราอักเสบได้เช่นกันค่ะข้อที่5ไม่ใช้ครีมบำรุงโดยปกติคนที่แพ้ง่ายอะค่ะจะกังวลเรื่องการใช้ครีมบำรุงเป็นปกติอยู่แล้วว่ากลัวแพ้ก็เลยตัดประเด็นตรงนี้ลงโดยการที่ไม่ใช้ครีมบำรุงเลยซึ่งจริงๆแล้วนะคะคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยควรที่จะใช้ครีมบำรุงค่ะแต่ว่าเราควรจะเลือกครีมบำรุงที่แบบปลอดภัยแล้วก็ไม่มีสารต้องห้ามอะไรที่ทำร้ายผิวแล้วก็เป็นครีมบำรุงสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็สามารถอุ้มน้ำได้เคลือบผิวเราไว้เพื่อให้ผิวเราอะค่ะแข็งแรงยิ่งขึ้นนี่แหละค่ะคือ5สิ่งที่คนผิวแพ้ไม่ควรทำนะคะกดติดตามหมอแนนไว้นะคะไว้หมอจะนำความรู้เกี่ยวกับการดูแลผิวโดยเฉพาะผิวแพ้ง่ายมาให้ฟังกันค่ะผิวแพ้แก้ถูกจุด Doctor Nan สวัสดีค่ะ